ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของชาติไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาค
ดิฉันเด็กหญิงวนิดาเรกวน
สวัสดีครับ ผมเด็กชายดุลวัฒน์วสุอนันต์ครับ
รับหน้าที่เป็นพิธีกรในเช้าวันนี้ค่ะ
ครับในทุกปีโรงเรียนดาราวิทยาลัยจะจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ซึ่งเป็นกิจกรรมที่นักเรียนทุกคนจะได้ร่วมกันทำความสะอาด ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน และจะควบคู่กับงานวันเด็กแห่งชาติที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์สัปดาห์ที่ 2 ของทุกๆปี ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 11 มกราคมนะครับ ลำดับแรกนะครับ ขอกราบเรียนเชิญ อาจารย์กิมราจารึกเพน อนุสาสกโรงเรียนดาราวิทยาลัย อ่านพระวจนะของพระเจ้าและอธิษฐานครับ
นักเรียนยังยืนอยู่นะคะเรียนยังไม่นั่งนะคะ ให้เรา สดับพระวจนะของพระเจ้า ซึ่งวันนี้ครูได้นำมาจากหลายตอนนะคะ ขอเรียนตั้งใจฟังนะคะ จากสุภาษิตบทที่ 20 ข้อ 29 บทที่ 16 ข้อ 32 ปัญญาจารย์บทที่ 7 ข้อ 9 สุภาษิตบทที่ 6 ข้อ 20 ถึง 23 ข้อ 16 ถึงข้อ 19 1 ทิโมธีบทที่ 4 ข้อ 12 และสุภาษิตบทที่ 3 ข้อ 5 และข้อ 6 ศักดิ์ศรีของหนุ่มสาวคือกำลังของเขา แต่บุคคลผู้โกรธช้าก็ดีกว่าคนที่กำลังมาก และบุคคลผู้ปกครองจิตใจตนเองก็ดีกว่าตีเมืองได้ มีใจอดกลั้นก็ดีกว่าใจอหังการ อย่าให้ใจของเจ้าโกรธเร็ว เพราะความโกรธมีประจำอยู่ในทรวงอกของคนเขลา บุตรชายหญิงของเราเอ๋ย จงรักษาบัญญัติของพ่อเจ้า อย่าละทิ้งคำสอนของแม่เจ้า มัดมันติดไว้ในใจของเจ้าเสมอ ผูกมันไว้ที่คอของเจ้า เมื่อเจ้าเดิน มันจะนำเจ้า เมื่อเจ้านอน มันจะเฝ้าเจ้า และเมื่อเจ้าตื่น มันจะพูดกับเจ้า เพราะบัญญัติเป็นประทีป คำสอนเป็นความสว่าง และคำตักเตือนของวินัยเป็นทางแห่งชีวิต มีเจ็ดสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังสำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้า คือตายะโส ลิ้นมุสา มือที่ทำให้โลหิตไร้ความผิดหลั่งไหล จิตใจที่คิดแผนการโหดร้าย เท้าซึ่งรีบวิ่งไปหาความชั่ว พยานเท็จซึ่งหายใจออกมาเป็นคำพูดมุสา และคนที่วางความแตกร้าวท่ามกลางพวกพี่น้อง ขอให้เราสงบใจอธิษฐาน นะคะก้มศีรษะลง ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ผู้ทรงรักมนุษย์ทุกคน และทรงประทานสิ่งสารพัดสำหรับมนุษย์ขอสรรเสริญพระนามอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ และขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้ พระบิดาเจ้า ขอบพระคุณสำหรับประเทศไทย ที่ได้ของเด็ก สนใจในการเลี้ยงดู อบรมสั่งสอนเด็กเยาวชน ยึดมั่นในสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ให้เด็กรู้หน้าที่ของตน และอยู่ในระเบียบวินัยอันดี และเพื่อเผยแพร่ได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมพิเศษที่คณะครูได้จัดให้แก่นักเรียน เพื่อประโยชน์แก่โรงเรียนอันเป็นที่รักของเรา ในกิจกรรม Big Cleaning Day ของเราได้หลาย พระบิดาเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดให้กิจกรรมในวันนี้ได้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ในส่วนการดำเนินชีวิตประจำวันของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้น ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานความหวังในการเผชิญทุกคลื่นลมของชีวิต โปรดประทานรอยยิ้มให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายท่ามกลางน้ำตาที่ไหลริน ขอให้คำมั่นสัญญาแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะดูแลช่วยเหลือในทุกๆเรื่อง ขอพระพรที่ซ่อนอยู่ในทุกๆปัญหา ขอมิตรสหายที่ซื่อสัตย์สำหรับช่วยแบ่งเบาปัญหาชีวิต ขอเสียงเพลงอันไพเราะท่ามกลางเสียงถอนหายใจ และขอโปรด ประทานคำตอบจากคำอธิษฐานแต่ละครั้งของเราทั้งหลาย พระบิดาเจ้าและในวันนี้ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ผ่านมาทางผู้ที่ได้ดูแลชีวิตของเราทั้งหลาย ทั้งในครอบครัว ทั้งในโรงเรียน ทั้งในประเทศชาติ วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระองค์ได้ทรงโปรด ให้จิตใจเรามีความกตัญญู รู้หน้าที่ มีวินัย และเป็นผู้หนึ่งที่จะช่วยสร้างประเทศไทยให้มีความมั่นคงตลอดไป ทูลอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ลำดับต่อไป อ่านสารวันเด็กจากนายกรัฐมนตรี และกล่าวเปิดงานโดย อาจารย์มนูธนาสิริสุจิน ผู้อำนวยการโรงเรียนดาราวิทยาลัย และกล่าวรายงานโดย เด็กหญิงวริษาชัยมงคล ประธานนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนผู้อำนวยการโรงเรียนดาราวิทยาลัย ด้วยวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมของทุกปี เป็นวันที่คณะรัฐมนตรีประกาศยอมรับความสำคัญของเด็ก ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2557 โรงเรียนเพื่อให้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน 2. เพื่อปลูกฝังนิสัยให้นักเรียนรักความสะอาดและรักษาสิ่งแวดล้อม 3. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ มีความสามัคคี 4. เพื่อปลูกฝังและเสริมสร้างให้นักเรียนมีจิตสาธารณะ กิจกรรมในวันนี้ นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการช่วยกันทำความสะอาดในห้องเรียน ภายในโรงเรียน และจิตอาสาบริเวณรอบชุมชน ของโรงเรียน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการประกวดห้องเรียนสะอาดอีกด้วย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว จึงขอเรียนเชิญ อาจารย์มนูญวัฒนาสิริสุจินต์ ผู้อำนวยการโรงเรียนดาราวิทยาลัย ได้อ่านสารเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2557 ของนายกรัฐมนตรี พร้อมทั้งกล่าวเปิดงานต่อไป ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
คณะครูและนักเรียนทุกคน ครูรู้สึกยินดีที่ได้มาเป็นประธานเปิดกิจกรรม Big Cleaning Day และกิจกรรมวันเด็กสุขสันต์ประจำปีการศึกษา 2556 ในเช้าวันนี้ ดีใจที่ทุกคนจะมีส่วนร่วมมือร่วมใจในการรักษาความสะอาด ทั้งในห้องเรียน อาคารเรียน สิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน และยังรวมถึงการบำเพ็ญประโยชน์บริเวณชุมชนโดยรอบโรงเรียน ให้สะอาดน่าอยู่มากยิ่งขึ้น เนื่องในวันเด็กแห่งชาติในปี 2556 นี้ ครูจึงในปี 2557 นี้ ครูจึงขออ่านสารวันเด็กของท่านนายกรัฐมนตรี นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ความว่า ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่วันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2557 ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง และขอใช้โอกาสอันมีความสำคัญต่อเด็กและเยาวชนนี้ ส่งความรักความปรารถนาดีมายังเด็กและเยาวชนไทยที่น่ารักทุกคน วันเด็กแห่งชาติเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ช่วยกระตุ้นให้สังคมไทยตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชนมากขึ้น ในขณะที่เด็กและเยาวชนเองก็ได้รับรู้และตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของตน ในฐานะที่ทุกคนเป็นกำลังสำคัญของประเทศ เป็นอนาคตของชาติ และเป็นผู้ที่ต้องเติบโตขึ้นมารับผิดชอบการพัฒนาประเทศต่อไปในภายภาคหน้า ดิฉันหวังว่าทุกภาคส่วนในสังคม จะให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชน ไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะในวันเด็กแห่งชาตินี้เท่านั้น แต่ต้องช่วยกันทำให้ทุกวันเป็นวันของเด็กๆ โดยสนใจเลี้ยงดู อบรม ส่งเสริมเด็กให้เติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของสังคม ซึ่งการสร้างคนนั้นไม่ใช่เรื่องที่จะทำสำเร็จได้ภายในระยะเวลาอันสั้น แต่ต้องอาศัยทั้งความต่อเนื่องของระยะเวลา ความร่วมมือร่วมใจของฝ่ายต่างๆ รวมทั้งคุณภาพ รวมทั้งเครื่องมือที่มีคุณภาพและเหมาะสมในการดำเนินการ ในปีพุทธศักราช 2557 นี้ ดิฉันได้มอบคำขวัญวันเด็กไว้ว่า กตัญญู รู้หน้าที่ เป็นเด็กดี มีวินัย สร้างไทยให้มั่นคง เพื่อมุ่งเน้นให้เด็กและเยาวชนให้ความสำคัญในเรื่องของความกตัญญู รู้หน้าที่ และมีวินัย เพื่อจะได้เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดี และเป็นกำลังในการสร้างสรรค์พัฒนาประเทศให้มีความมั่นคงก้าวหน้าสืบต่อไป เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2557 นี้ ดิฉันขออวยพรให้เด็กและเยาวชนที่รักทุกคน ประสบแต่ความสุข ความสวัสดี มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด และมีความเจริญรุ่งเรืองตามที่ปรารถนา จากสารวันเด็กของท่านนายกรัฐมนตรี ครูขอให้นักเรียนโรงเรียนดาราวิทยาลัยทุกคน ปฏิบัติตนให้สมกับคำขวัญวันเด็กที่ว่า กตัญญู รู้หน้าที่ เป็นเด็กดี มีวินัย สร้างไทยให้มั่นคง ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่ และทรงนำให้กิจกรรมนี้ ที่เราจะกระทำร่วมกันในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ ขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ครูขอเปิดกิจกรรม Big Cleaning Day และกิจกรรมวันเด็กสุขสันต์ประจำปีการศึกษา 2556 ณ บัดนี้
ใช้ชีวิตอย่างชุ่มฉ่ำกระหน่ำใช้ เรียกหาแต่ความสบายใช้สมอง ทั้งทรัพย์สินลาภยศคดคิดปองต่ำไม่มองหมองเมินหมางคนข้างเคียง ใจเอ็นเอียงจิตอ่อนแอแค่ตนเอง แล้ววันหนึ่งเมื่อคิดได้ก็สายซ้ำกายถูกย่ำถูกทำร้ายถูกข่มเหงความไม่เที่ยงของสังขารมาบรรเลงตามเสียงเพลงเรียกหาจากความตาย